มาเฉลยกันนะคะกับคำถามนี้ที่ครูถามว่า 도서관จุดจุดจุด 책이 많아요 ในห้องสมุดมีหนังสือเยอะต้องใช้คำตอบ เอ หรือ เอ ซอ หรืออะไร คำตอบคือ เอ นะคะ เพราะว่าคำว่า 많아요 ต้องคู่กับ เอ เสมอค่ะ อันนี้เป็นกฎไวยากรณ์ที่เราจำไว้เลยก็ได้นะคะคำว่า 많아요 ใช้คู่กับ เอ เท่านั้นค่ะ 시장에 사람이 많아요 ก็คือในตลาดมีคนเยอะ ถ้าเราเห็นคำว่า 많아요 คำที่เราต้องใช้คู่กันคือ เอ ค่ะ ในตลาดมีคนเยอะ หรือคำว่า 학교จุดจุดจุด 학생이 많아요 ในโรงเรียนมีนักเรียนเยอะ คำตอบก็คือ 학교에 학생이 많아요 เพราะคำว่า 많아요 เห็นคำว่า 많아요 ใส่ เอ ค่ะ หรืออีกอันนึงนะคะ 지갑จุดจุดจุด 돈이 많아요 ในกระเป๋าเงินมีเงินเยอะ คำตอบก็คือ เอ ค่ะ 지갑에 돈이 많아요 เราเห็นคำว่า 많아요 เราใช้ เอ เสมอนะคะ